โอ้ อุ้ยสีน่ารักอะ 4U2 ออกบลัชออนมาใหม่ด้วยกันทั้งหมด 18 เฉดสีนะคะทุกคน ดูสิเนี่ยความอลังการนะคะ เขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แบบนะ มีรุ่นที่เป็นแบบเนื้อครีมนะคะ แบบ matte แล้วก็แบบ shimmer ให้ดูความน่ารักของแพ็กเกจนะ เขามีอะไรใหม่ๆเนาะแพ็กเกจของ 4U2 นี่น่ารักตลอดนะจ๊ะ อันนี้ถ้าเป็นแบบครีมเนี่ยเขาจะมี 2 สีด้วยกันในตลับเดียวนะคะ ส่วนแบบ shimmer กับแบบ matte เนี่ยก็ด้านในนะคะ จะเป็นแบบสีเดียว ซึ่งอันนี้เราก็แอบไปเล็งๆมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าแน็กจะเลือกสีอะไร แน่นอนค่ะ คนที่หน้ามันแล้วก็ชอบแต่งหน้า warm tone ขออนุญาตเลือกเป็นสี M10 มันต้องสวยมากแน่เลยเอาแล้วนะ จะง่ายโอ้ โอ้ สีมันสดใสกว่าที่ฉันคิดไว้ <laughs> จะนึกว่ามันจะมีความแบบว่าน้ำตาลมากกว่านี้ แต่มันก็ยังเป็นแบบ warm tone แหละ โอเคค่ะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ส่วนฝั่งนี้เดี๋ยวเราลองเป็นรุ่น shimmer บ้างดีกว่านะคะ สีที่เลือกมาเป็น S15 โอ้คือ pigment ก็ชัดเจนเนาะ เห็นไหมมันจะแบบมีการเล่นแสง อุ้ยสีน่ารักอะให้ชนะสีที่เราเล็งไว้ว่าน่าจะชอบแต่กลายเป็นว่าฉันชอบสีนี้จบค่ะ จบ เอามาปาดฝั่งนี้ด้วยเลย เนี่ยดูดิ สรุปคือแอบผิดพลาด เพราะว่าวันเนี้ยตั้งใจเลยว่าฉันอะจะมา warm tone น้ำตาลเธอดูชุดฉันสินะ ดูสีตาสีปาก มันแบบมาน้ำตาลบ่มแต่กลายเป็นว่าสีที่ ได้ใจดิฉันไปสุ่มได้มาชมพูน่ารักสวยมากนะคะ ก็ไว้เดี๋ยวยังไงนะคะแนกจะขึ้นรูปสวอตสีที่เหลือไว้ให้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ใครอยากเห็นแน็กลองสีไหนอีกเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ